สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีชวดนะครับ คนเกิดปีชวดหรือว่านักษัตรปีหนูครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็จะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดปีชวดนะครับ หรือคนเกิดปีหนูนั้นว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ หากใครที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเกิดนักกษัตริย์อะไร ปีนักกษัตริย์อะไรนั้น ก็ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ กับการทำนายดวงชะตาการงานนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่การงานของคนเกิดปีหนูนะครับ นักกษัตริย์ปีหนูหรือปีชวดนั่นเองนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ไพ่สามใบที่ขึ้นมามีบางเรื่องที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยจะพูดถึงลักษณะการทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดปีชวดว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ การงานจะโดดเด่นแต่จะโดดเดี่ยวนะครับทำอะไรไม่ค่อยมีคนช่วย ไม่ค่อยมีคนให้ความสนับสนุนนะครับ หรือให้การช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะครับ แม้การงานจะดีแต่ต้องพึ่งพาพลังของตัวเอง กำลังของตัวเอง ปราศจากการช่วยเหลือ เจอปัญหาเจออุปสรรคใดก็ต้องนั่งคิดนั่งแก้เพียงลำพังนะครับ ไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดนะครับ ไพ่ใบนี้กำลังพูดถึงถ้าเป็นคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายต้องบอกว่าการงานควรจะมีคนช่วยแบ่งเบานะครับ อย่ากอดความเหนื่อยความหนักใจหรือภาระปัญหาบางอย่างไว้นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดปีชวดว่าปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เจอควรจะมีคนช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน ความเหนื่อยล้าจากงาน ความเครียดจากการทำงาน ควรมีคนช่วยท่านนะครับ สำหรับพนักงานออฟฟิศนะครับ ไพ่ใบนี้กำลังจะพูดถึงบางทีแล้ว เราก็อยู่กับที่เดิมๆ ทำอะไรแบบเดิมๆ แม้ว่าเราจะไม่ชอบ แต่เราก็รู้สึกว่ามันมั่นคงใช่ไหมล่ะ ไพ่ใบนี้จึงจะเตือนพนักงานออฟฟิศทั้งหลายว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ลองมองหาโอกาสใหม่ๆดูบ้างนะครับ ถ้ามองแล้วนะครับ โอกาสเหล่านั้นยังไม่เหมาะกับท่านก็ไม่เสียหายอะไรถ้าท่านจะทำอยู่ที่เดิมนะครับ ยึดติดกับอะไรเดิมๆ แต่ถ้าโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านล่ะ เปลี่ยนชีวิตท่านได้ล่ะ ท่านจะว่าอย่างไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเราก็อย่าลืมนะครับว่าในทุกๆวันที่เราหายใจเอาอากาศเข้าไปนั้น อย่าลืมหายใจเอาโอกาสเข้าไปด้วย อย่าปิดกั้นตัวเองนะครับ คนเกิดปีชวดทั้งหลายไพ่สิบคทาจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดนะครับ ว่าช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ เรียกได้ว่าการงานจะเหนื่อยจะหนักภาระปัญหาในเรื่องของการงานจะเยอะ มีเรื่องให้หนักใจ มีเรื่องให้คิดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดทั้งหลาย ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานแล้ว ระวังจะ ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะงานหนักงานเหนื่อยพักผ่อนน้อยแบบนี้มีเกณฑ์ที่สุขภาพจะเจ็บป่วยได้เช่นกันนะครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เหนื่อยหนักนะครับ แม้ว่าการงานจะดีแต่ให้ระวังสุขภาพนะครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาการงาน เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดกันบ้าง มาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับ หรือว่านักษัตรปีหนูนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดต้องบอกว่าช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ การเงินของคนเกิดปีชวดนั้น ถามว่าดีไหมต้องตอบว่าดีขึ้นนะครับ กว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องเงินนะครับ จะมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องเงินสำหรับท่านใดที่มีหนี้สินก็จะมองเห็นนะครับ ในเรื่องของทางออกจากปัญหา ท่านใดที่มีภาระในเรื่องของการเงินอยู่ก็เรียกได้ว่าจะ ทุเลาลงนะครับ หรือมีคนช่วยนะครับ แบ่งเบาภาระในเรื่องของการเงินของท่านนะครับ เรียกได้ว่าการเงินของคนเกิดปีชวดกับไพ่ราชินีแห่งคทานั้น จะพูดถึงการเงินที่ไปในทางที่ดีก็ว่าได้นะครับ คนเกิดปีชวดเองในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แม้จะมีเงินเข้าการเงินจะดีขึ้น แต่ยังมีสิ่งที่ต้องระวังนะ นั่นก็คือในเรื่องของเงินรั่วนะครับ การเงินมีเกณฑ์รั่วไหลนะครับ เรียกได้ว่าแม้จะมีรายได้เข้ามา แต่ก็ใช้ออกไปจ่ายออกไป มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับภาระ นะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางการเงินต่างๆที่เป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้ว แล้วบางทียังเจอรายจ่ายอย่างปัจจุบันทันด่วนด้วยในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ คนเกิดปีชวดจะต้องระวังให้มาก มีเหตุจะต้องใช้ต้องจ่ายเงินนะครับไปกับเรื่องที่ไม่คาดฝันนะครับ การเงินมีเกณฑ์รั่วไหล แม้จะมีเงินเข้ามาก็ต้องจ่ายออกไปในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้จึงจะต้องระวังให้มากในเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่บทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดกับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของความสุขนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของความสุขในดวงชะตาของคนเกิดปีชวดเรียกได้ว่าความสุขต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคนเกิดปีชวดในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้จะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องเสมอๆนะครับ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับของมีค่า หรือเรื่องเงินเรื่องทองที่จะทำให้คนเกิดปีชวดนั้นมีความสุข คนเกิดปีชวดบางท่านเองก็มีเกณฑ์จะ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงิน หรือมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ ช่องทางในการที่จะหาเงินผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าเรื่องการเงินของคนเกิดปีชวดเนี่ยดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ แต่ว่ายังมีสิ่งที่ต้องระวังก็คือไพ่ผู้รับใช้ดาบที่พูดถึงเรื่องของเงินรั่วไหลนั่นเองครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดหรือปีหนูนะครับ นักกษัตริย์ปีหนูในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คนเกิดปีชวดหรือปีหนูนั้นไพ่ Justice จะพูดถึงช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ คนเกิดปีชวดความรักถามว่าดีไหมก็จะบอกว่าเรื่อยๆนะครับ ความรักเป็นไปแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรกับมันมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ให้คนเกิดปีชวดระวังนะครับ ก็คือคนรักของท่านมีเกณฑ์จะผิดสัญญากับท่านในบางเรื่อง หรือมีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านนั้นจะต้องทวงถามถึงสัญญาบางอย่างที่คนรักของท่านเคยได้ให้คำสัญญาไว้นั่นเองนะครับไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวด คนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ได้เจอกับใครบางคนที่ถูกใจนะครับ ใครที่โสดมานานแล้วต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านนั้นจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นั่นเอง คนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่เป็นครอบครัวกันต้องบอกว่าความรักจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องระวังไว้นั่นก็คือไพ่ราชินีแห่งดาบ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่จะมีปัญหาการมีความขัดแย้งกันได้นะครับ จากเรื่องที่นะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่ใจหรือว่าเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป นะครับ ก็คือไม่ยอมรับฟังนะครับ ความคิดเห็นหรือความรู้สึกของผู้อื่น แบบนี้ก็จะทำให้ทะเลาะกันได้ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะครับ มีไพ่ดาบขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะเป็นราชินีดาบด้วยนะครับ ที่สำคัญระวังจะมีคนมาทำให้ ท่านและคนรักนั้นจะต้องวุ่นวายกับเรื่องบางเรื่องนะครับ โดยที่จะเป็นญาติของฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นสุภาพสตรีนั่นเองนะครับ ที่จะเข้ามาแทรกแซงนะครับเอาละครับ นี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ในนักษัตรปีใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของท่านไว้ด้านล่างนี้ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับเอาละครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน บุญรักษาเทวาอวยพร วันนี้สวัสดีครับ